ไป
ปะ
ไปยูไป
โอ้เจ้าสิขี่ล้อ
ป้าเพื่อน เพื่อนชอยเพื่อนแบบนี้วะดิ
เพื่อ เป็นแบบนี้นี่
ว้า ดิโต
ป้า ใหญ่ๆลุกลุกบ่มีแฮงครึ่งละป้า
โดย
เจ้าก็มาแฮงแท้
ช่วยน้องหมวยครับอันนี้ช่วยนาง ช่วยนางล้อ
เอาบัดนี้เล่นได้บัดนี้เอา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 เบิ่ง
ได้ได้บัตร
ไหวบ่ไหวบ่ไหวบ่อ้าววันนี้ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน ก็มาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้ก็อยู่เฮือนของน้องมวยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ามามือก่อนทั้งน้องเพิ่นบ่สบายเนาะเป็นจังใดอาการของน้องเพิ่น เศร้าดะบ่ มามือก่อนก็ทั้งน้องเพิ่นก็บ่ได้ไปหำบ่ได้ไปเรียนครับอ่าสบายดีน้องละ สบายดี <laughs> อ่าเนาะ เศร้าดะบ่น้องละ
โดย มาแต่บ้านมื้อนี้
อืม
ไปใส่สลูม
หืมมาแต่บ้าน
โดย
บ้านไหนล่ะ
นาโพ
อ่าใครเป็นคนขับรถอีกล่ะ
เออ
แม่
ไปมือมือนี่บ่
วานนี้
วานนี้
โดย
เอาคือพี่ใส่ไกลเท่ละ
แม่แม่มาใส่อยู่บ้าน
อืม
อืม
อยู่นี่มันบ่มีไผ มันหายาก
อืม บ่
อืม
เพิ่นบ่มาบ่แบบว่ามาใส่เฮาอยู่ถึงที่
เราบ่รู้มันเพิ่นอยู่
อืมเราบ่ฮู้จักเลยเนาะ
อืม
โดย
พากันมาแต่ไสซะอีหล่ะ ฮะ
มาแต่ร้านแล้วก็นั่งลิ้นอยู่นี่โดนเติบ
อื ม
<laughs> อืม หมู่เจ้าบ่นี่ ฮะ
โดย
อืม
แม่เจ้าไปไสซะแม่เจ้า
เพิ่นไปดิน
อืมไปดินใหม่
โดย
เพิ่นไปเฮ็ดหยังอีหล่ะดินใหม่
เพิ่นว่า เพิ่นบ่ได้บอก อาจจะไปจอบดินแหละ
อืม บ่
โดย
<laughs> ช่างเพิ่นยังบ่ได้มาเฮ็ดบ่ อืม ยังเฮ็ดอ่าของอัน
น้องหมวยคือหน้าแดงแท้มื้อนี้ ฮะ
หน้าแดง
ฮ้อนบ่
บ่ได้สะนวน
บ่ต้องไปตากกันแหลดลุเนาะ
<laughs>
เดี๋ยวบ่สบายขึ้นมาอีก
เจ้าบ่ได้เมื่อน่ะบ่อีหล่ะ อยู่นำน้องบ่บัดนี้
อืม
อื มอยู่กับน้องหั้นแหล้วน้องบ่มีหมู่ ดีใครแน่
ทางน้องเพิ่นได้สิบ่ได้เรียนบัดนี้
แม่น
เข้าเรียนพี่ได้บ่นี่ ฮะ
เข้าได้บ่ เข้าน้องมวยได้บ่
ได้
ได้เอาน้องมวยเอาไปซะ
อืม <laughs>
เอาไปน้ำน้องมวย
หากบ่มีรถขี่แล้วเนาะ
เออ เพิ่นก็ถามสำมะโนคมโนครัวแล้วบ่น้องมวย
ได้ซ้อนกันแล้ว ต้องมีแล้วเนาะ
ต้อง ต้องมี
อืม
อืม
ต้องมี
บ่มีก็เพิ่นบ่ถามก็ถือไว้เผื่อ
อืม
เออ
อ่าซั่นแหละเมื่อหาแม่ตู้มีใหญ่เพิ่นผูกแขนเอาบ่
โดย
นั่นมีผายผูกแขนแล้วพวกพี่น้องเอ้ย เอ้ยก็ได้แต่มาเยี่ยมมายามที่ได้อีหล่ะเอ้ยแวะทางนี้ก็มาเยี่ยมทางนี้ แต่สิได้เฮียนได้บ่มื้ออื่น
ได้ไป
ได้ไปแน่นอน
โดยแน่นอน
เอ
อืมตั้งแต
อสั่นแน่่
มื้อก่อนหันบ่ยังบ่ได้ไปเลยบ่
บ่ไป
อื ม
ไปแต่สองมื้อ แต่หั้นก็บ่ได้ไปเลย
อืมๆเราบ่สบายเนี่ยเนาะก็หยุด
โดย
เมื่ออัน
หยุดกันย้อนถ้าบ่สำบายคือว่า
หาทั้งแม่ใหญ่ผูกแขนให้ ก็ให้ดีให้เศร้าได้บัดนี้
โดย
บ่ให้เจ็บออดๆแอดๆได้
เด้น้องมวยก็มีหมู่ใกล้เด้อเด้บัด
<laughs> หมู่ไปนำกันบ่
เออสิบสามปีแล้วนั่นล่ะเจ้า น้องมวยสิบสี่แม่นบ่น้องมวย
อืม
โดย
ได้ดิดกัน
หมู่เดียวกันเลยเด้ มีหมู่เลยบัด
น้องมวยกับ เพิ่นนี่ คนอ่า ตัวน้อยคนพร้อมเนาะ
แม่นคนหุ่น
แต่ก็ สูง บัดทางน้องอ่า
เอ้าเนม เนมมึงหุ่นตัวเองบ่ บ่ล่ะโอ้ยเจ้าก็หุ่นสูงอยู่เนาะเจ้าก็ได้
<laughs> เจ้าชื่อหยังนะฮะเอื้อยลืมเลย ฮะ
ไง
อืม
เจ้าก็งามอยู่งามคนละแบบงามของไผของมัน อืม คนละแบบอีหล่ะ มีหยังครบก็ถือว่างามแต่ละคนเฮา
อืม
มีหูมีตาครบส่วน
อืม
คือเจ้ามาแบบนี้นี่แม่นี่โทรหาอยู่บ่ ฮะเงียบกิ๊บ
มีแต่ละสาวโทรมา
ฮะ
มีแต่ละสาวโทรมา
ละสาว
เอ้าแล้ว ก็สาวว่าเป็นคนเลี้ยงเจ้าอีหล่ะ
โดย
อื
อืม
ม
ส่วนแม่บ่ได้เลี้ยง
เลี้ยงแต่น้อย
เลี้ยงแต่น้อยเออใหญ่มาเพิ่นก็บ่ได้เลี้ยง
เลี้ยงแต่น้อย อืมละสาวคิดฮอดโทรหาเนาะ
อ่าเจ้าบอกแล้วสาวว่าแนวใดซะ บ่ได้เมื่อ
อืม
อืม
เออ ยันว่าอยากเข้าโรงหำโรงเรียน คือว่าแหละเนาะเมื่อก็ เป็นห่วงน้องแน่บ่
โดย
เพราะว่าน้องนอนผู้เดียว
อืม
อืม
พยายามได้อีหล่ะเอ้ยอยู่กับน้องฉะนั้นก็ถ้าว่าเรียนอยู่นี่ได้ก็โอเคอยู่ได้เนาะสาวบัว
แม่น
หรือว่าพ่อบ่บ่เรียนบ่
ก็คือว่าทั้งน้องชำน้องเพิ่นเรียนก็ ยากนำรถอีกบ่มีรถเด้จ้ะ
อ่านซอง
ฮะ
หึยังก็รถจะบ่นี่
รถเจ้า
เอ้า
เอ้ารถพ่อเจ้าหั่นบ่
โดย
เอ้า
เออ
พ่อเจ้าเอามาป้าไว้บ่อีหล่ะ
โดย
โอ้เอาแล้วเพิ่นไปเนี่ยได้สักให้ไปส่งเพิ่น
อืม
แม่หลวงไปหาเอา
อืมเวลาเพิ่นมาเนี่ยแม่ดวงไปรับเอา
โดย
นี่ก็ป้าไว้ให้น้องป้าป้าไว้ให้ชุมเจ้าเนาะ
โดย
ป้าให้ลูกส่วนพ่อก็อ่า
เจ้าก็ขับรถเป็นเนาะเก่งเนาะ
อืม
<laughs>
อืม
ใหญ่เลยเนาะก็ระวังแหละ
ไปใส่มาใส่ก็ระมัดระวังเลยล่ะไอ้สิ่งแฮงเลยเด้อ
โดย
เออ <laughs> แม่นอื
เจ็บปวดยากเด้อเนาะ อืม
มไปไปก่อนนะขี่ลูกก็บ่ดีเปลืองน้ำมันรถ
<laughs>
<laughs>
ยากลำบากอีก
พอจะมาเมื่อใดใส่ละคือเอารถให้เจ้า
แต่
อื
อื
ม
มมาโดนเตอะแล้ว
<laughs>
<laughs> เอ้าแน่มึงน่ะ
ยังจะดูอยู่บัดนี้เอ้อกินข้าวกับหยังบะแดงนี่
มื้อแลงสิแกงหน่อไม้
โอ้หน่อไม้ถุงบ่
หน่อไม้สด
โอ้เอามาใส่ละ
ไปเอาอยู่ไส
แม่เฒ่าเพิ่นไปหา
โอ
อืมแกงใส่เห็ดแน่เนาะแซ่บเลย
้
<laughs>
ยังได้เสียงามเกาะยังเลยบัดนี้
ไม่
เอ้ยสู้ทนไปเรื่อยๆด่ะเอ้ย
กินข้าวกับหยังฉาเช้านี่
ออกเลดเรื่อยๆมันจังเซาไข้
มื้อเช้านี้กิน อื้อ
เอ้าลืมบัดนี่
กินหยังวะ
อืม
ดื่มแล
กินอ้ยู่ร้านพู้นแม่เฒ่า
วบัดนี้
กินหมกปลาซิว
เออเอามาแต่ใช้นะ
พ่อเฒ่าเพิ่นไปซะ
อืม
เอาง่ายๆคือน้องหมวยมาเมื่อนี้บ่อีล่ะ
โดย
โอ
เออแม่นแล้วจ้ะเนาะ
้แต่ไปเมื่อวานนี้โอ้หามาเมื่อนี้
โดย
อืมคือว่าทางน้องเพิ่นไปเยี่ยมไปยามทางแม่เฒ่า
<laughs>
ใส่สโลมเศร้าเลยบะนี่
โดย เช้าเลย
อืมนะ
อากาศร้อนๆก็ใส่หมวกใส่กุ๊บแน่เจ้าก็
เป็นน้ำคิงน้ำยางเฮาแหละไปแดะไปหยัง
เฮาก็คนอันบ่แข็งแรงอ่อนๆแอดๆแน่ก็ใส่หมวกใส่กุ๊บแน่
แม่น
อากาศช่วงนี้ก็เดียวร้อนเดียวหนาว
กับสำนวน กับสำนวนขาด
ฮะหยังก็
กับสำนวนขาด
แม่นบ่โอ้ยเนาะขาดถึงบ่ได้อันนี้ตายโลดบ่มีเกือบถือเมื่อแหละบัดนี้
หาก็เห็นบ่
อังก็เห็นได้นี่
คือตารักแท้เจ้านี่บ่เอ้อ
โอ้ยตาลาแค่น้องมวย
ข่อยยังบ่เห็นอยู่
มันหลุดออก
เกือบขาดพ่อพี่น้องเอ้ยโหน้องมวยเพิ่นท่วงโอ้ยเนาะสงสัยมันอยากได้ใหม่เด้น้องน้องมวย
โดย
<laughs> หลุด
มันหลุดกาวจังซี่ละ
อื มจักโมงนี่อันแม่เจ้ามานี่
ก็ค่ำเหมือนหาก็ไป
เจ้าสิเฮ็ดหยังอีกล่ะเตรียมไว้ท่าแม่นะฮะแม่เพิ่นไปเวียกไปงาน
เออ บ่ได้นึ่งข้าวบ่บ่ได้นึ่งข้าวบ่น้องละ
ข้าวแม่นบ่ได้สู่กิน
เอ้าบ่ได้ชูกินกินหยังแน่จ้ะหรือว่า
อืม
กินข้าว
กินข้าวเย็นบ่
กิน ข้าวเจ้า
เออกินข้าวเจ้า
บางบางมื้อก็ข้าวเย็น
เจ้า
ข้าวเจ้าแกงหน่อไม้ใส่
มื้อ โดย
โอ้แซ่บได้แบบนี้ <laughs> มีหอยเนี่ยก็เจาะหอยใส่น้ำแกงหน่อไม้นี่ใส่เห็ดน้ำปาด
โดย
เตรียมไว้แล้วก็เจ้าก็เตรียมเฮ็ดกับข้าวกับน้ำท่าแม่เพิ่นมาก็เพิ่นเมื่อยๆก็เห็นกับข้าวกับน้ำโอ้ยกินโลด
หมักบวบน้อยใส่ ดีใจว่ะ
มีแฮงเด้ว่าลูกสาวเฮ็ด
ปอก ปอกหน่อไม้
เตรียมไว้ท่า
เออ เฮ็ดกินเป็นอยู่บ่อืม
เป็น
พอเป็นอยู่เนาะ
เด้น่ะให้
โดย
อืม
อันอันนี่เด้เพื่อนเพื่อนใหญ่ตู้ไผให้เจ้าไปแกะหน่อไม้แล้วก็เจิมเจิมเจิมแล้วก็เอาไปต้มท่าแม่ใกล้ค่ำได้เด้อีหล่าเอ้ยนี่
<laughs> อืมให้นะอัน ลายบ่ลายบ่
มันก็
ให้นะมาเบิ่งดู
ไปปอกไปเฮ็ดเบิ่งดู
หน่อไม้หยังนะ
เฮ็ดเป็นอยู่บ่ไป
หน่อไม้อันบงบ่
ไปอันน่ะเพื่อนเพื่อนใหญ่
<laughs>
ผู้เพื่อนใหญ่ไปช่วยช่วยเพื่อนหมวยพู้น
เอ
อ๋อ
อ
ลงเพื่อนกันช่วยกันไปล่ะเอ้ยฝึกฝนกันเฮ็ดกับข้าวกับน้ำยังสะปลูกอยู่หลังคาผู้น้องมวย
อืม หน่อไม้ไผ่บ่นะ
ทางไม้บ่นะ
บ่แม่นผักบุ้ง
ผัก เออปลูกไม้สาวบัวเอ้ย
อื้อ เราไปหาอยู่น้ำก่อ
นั่นไปหาอยู่น้ำได้บัด
น้ำบ่มี
น้ำบ่มีเลย
เอ อไหวอยู่บ่ล่ะฮะ
ไผอยู่เทื่อละน้อยเอา
อยู่เท่าน้อยๆ
เออเป็นหน่อย
อืม
มันบ่มีน้ำใช้เลย
ให้เพื่อนใครดอกเพื่อนอันตัวใหญ่อยู่เด้
เออ
เพื่อนช่วยเพื่อนได้
เอาเอาเอาไปตั้งน้ำอีกละเอ้ยไปโลด
ช่วยเพื่อนได้เนาะ
ไปโลดตามสบาย
อ่าๆ
จะหาว่า
ไหวอยู่บ่
ตักน้ำพี่น้องเอ้ย
ฮะ
โอ้โกย
โอ้โห
อ่าน
ตก
สิร่มเลยแล้ว
เป๊ะไหมได้เพื่อน เพื่อนน้องมวยนี่บ่ได้เด้ช่วยเพื่อนได้
เพื่อนบ่ไหว
เพื่อนบ่ไหวเด้
หาเบิ่งกระถางบ่พัดก่อ
เพื่อนช่วยเพื่อน
ป๊าเต็มเบิดทุกลูกเลย
อืม
มันตักเลยได้อีล่ะ
เออเพิ่นตักไว้เนาะ
เต็มเบิดทุกถังเลยเฮา
เออน้องมวยว่าสิเอากระทางเพิ่นไปตักบ่
เอาทางน้อยเพิ่นให้เด้ค่ะ
โดยสิยืม
อ่าเพื่อนช่วยเพื่อนนั่งรอ
ฮะ <laughs> อย่าบอกได้ว่าช่วย
เออไปเอาถังก่อน
ช่วยนั่งบ่
เพื่อนนั่งเพื่อนนั่ง
เออคุแข้งเฮาได้จ้ะมีน้ำอยู่บ่ค่าน้ำบ่อืม
ก็ทางเดียวนั่นก็พอได้ล่ะ
น้ำกระเบิดปะ พอดีแล้ว
ถังใหญ่เลยแล้วแหละ
ตักช่วงนี้ก็บ่ค่อยอัน
แม่นทางไหนโลด
บ่ค่อยแดดแน่
ลุยเลยเฮา
เอาคูน้อยน้ำอืม
<laughs> อึดเอา เดี๋ยว เอาถังก่อนแป๊บนึง
อันยามเพื่อนบ่มีก็ช่วยเพื่อน <laughs> แม่นว่าน้องละ บัดเจ้าอันบ่มีใช้ก็ให้ทั้งน้องมวยเพิ่นช่วย อยู่ใกล้กันนะช่วยกัน
เจ้าเจ้าเคยข่อยนะ ไปกันไป
ไป <laughs>
ไปยูไป
โอ้เจ้าสิรอ
ตาเพื่อน เพื่อนช่วยเพื่อนแบบนี้วะดิ
เพื่อ เป็นแบบนี้นี่
ว้าดิโต
ป้า ใหญ่ๆลุกลุก
พี่น้องเอ้ย
บ่มีแห้งพึ่งละป้า จะกูมาแห้งแท้
ช่วยน้องหมวยครับอันนี้ช่วยนาง ช่วยนางรอ
เอาบัดนี้เล่นได้บัดนี้เอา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 เบิ่ง
ได้ได้บัตร
ไหวบ่ไหวบ่ไหวบ่อ้าววันนี้ เอาไว้ดีๆโทรศัพท์นะมันสิแตก เพื่อนช่วยเพื่อนแบบนี้วันนี้
เอาขนมมานี่ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงแป้งก่อนแป้งก่อน
อืม
สินั่งต่อบัตร รู้สึกว่าแนวใด
บ่นั่ง
นั่งเอาช่วยกันแล่นซุกซะ
บายวันนี้ มาพุ่น น้องๆอาบน้ำ ป้าชาวบัวคิดว่าเป็ดลอยน้ำ <laughs> ถึงว่าน้องละ เพื่อนต้องหิวได้ <laughs> จะเป็นเพื่อนน้องมวยต้องหิวได้ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย โอ้ ขึ้นมาขึ้นมา
ถามมาหาเบิ่งน้องบวยมาเบิ่งถึงที่บัด
ยังอีกจักคุ อืมประมาณอีกสองสามเที่ยวสามเมื่อยก่อน เป็นลมได้
เออก็
เอาเต็มเลยบ่
แม่นเอาค่ะในห้องเอาเต็มมันก็สิ
อืม
ไป
เพื่อ
อืม
บ่เปื้อนบ่อีล่ะ ได้เลย
เอาก็เอา
เรียกมีฝาปิดใครอยู่หรอก
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ยังอีกสี่คู่ เอา
ชะเมื่อยก่อน
เอาจังไหม
<laughs> ชะเมื่อยก่อนเมื่อยเด้เฮ็ดได้จ้ะ อ่าเนาะ ใกล้สิเต็มแล้ว อืม
เกาะเสือเลย
เอาอีก
ยังยังอีก
เอาอีกคนละเที่ยวบ่ อีกคนละช่องเที่ยว ว้า ตักเธอเดียว จังพ่อเธอเดียวได้
ระวังไม่เลี้ยมทางหน้าเด้อ น้ำเริ่มขุด ตอนเมียเรามาตักน้ำใสกว่านี้เนาะ
อืม
มันก็ขุดแล้วนี่
ครัวว่าสิเฮ็ดกินวัด
บ่มีน้ำ
ช่องน้ำช่องอ่าน้ำในกระถางก็บ่มี น้องมวยตกใจเลย ชวนเพื่อนมา <laughs> แก้น้ำเลยเนาะน้องมวย
โดย
เออ
เกือบได้นะ
พอและบ่บัดนี้
โดย
ป้าผุด ใครหลอกเพื่อนโตใหญ่อยู่เด้
เต็มแล้วว่า
บ่พอก็พอได้เนาะเมื่อย <laughs>
ดีแล้วน้องมวย
เออ
ไป
โอ้ฉันเอาอีกคนละเที่ยวนี่พอดีเต็มเลยนี่
ทูได้สละทูมาใส่บ่
คู่ทั้งหนามันเพื่อด
โอ
อืม้ข่อยเห็นแม่
เอามาตักซื่อ
โดย
ข่อยเห็นแม่เจ้า
อืม
เอาไว้ไหมบุก
ปกหน้ามัน
บ่อยากให้เพื่อน อย่าได้ละเมื่อยทำไมก็ จำเจ้าอยากไล่นี่ก็คือ เอาให้เต็มกระถางนี่อีชื่อ คือเมื่อยแล้วก็พอ
น้องถูกขึ้นนี่ได้หน่อยละ มาซอยน้องมวยได้นี่โนนตัวไรมันขึ้นบ่ได้เพราะได้หลันก้นซอย <laughs> ตะกี้ว่าสิอยู่ถ่ายอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย อันนี้มาหลันก้นซอยไปแล้วบาด
ตาลึก
ลงลง
เพื่อน <laughs> เพื่อนใช่เพื่อน
อะไร
อ้าวบุญไปแล้ว
โดย
ได้เด็กน้อย
อืมอันหนอขี้เป็ด
เด็กน้อย
อืมกลิ่นแห้ง ยุยุ
จึกจักฮอดแล้วบัดนี้ เอาลงจังไรบัดนี้
ได้ล่ะมานี่
ช่วยน้องเพิ่นเอาลงแล้วบัดนี้
เลยน้องพ่อบัดนี้
มามามาช่วยทั้งน้องเพิ่นนี่
เมื่อยได้แล้วล่ะ
ไปไปนั่งก่อนบ่
ฮะ
ช่วยเอาน้ำลงให้น้องเพิ่น
ลงไหนวะ
โดย
เอาคู่ออกก่อน
เขียนลงรถบนเด้อ อ่ะคอยงอนลงเอาลง
อ๋อ
ขอบใจ
จอดไว้วันนี้
อ่ะเป็นสาวแล้วเนาะ
โดย
<laughs> นั่งเช้าเมื่อยก่อน พักผ่อน
เฮ้ย
ฮ้อนได้สะเฮ็ดดีได้สะ <laughs>
ได้น้องมวยเมื่อยบ่
ไม่
แม่บ่อยู่
หายใจห้อง เป็นอะไรเชียว เชียวใหญ่ อ่าเพื่อนใหญ่เพื่อนเพิ่นอะไรเพิ่นพี่น้อยหมู่เพิ่น อ่า ไว้ละ เมื่อยบ่เจ้า บ่เมื่อยโอ้
บ่เมื่อย <laughs>
เพิ่นโต
เก่งเก่งเก่ง
เทื่อหน้าต้องเอาเต็ม
ใหญ่
ตักเสียคู่อีกแล้วบัดนี้จำว่าบ่เมื่อยนี่
แม่น ผมมาเจ้าไว้แล้วว่าน้องมวย
<laughs>
โดยเอาไว้แล้ว
โอ้นึกว่าเบ้ค่ะไปเลยสิ
อืม แล้วแล้วเนาะ
อ่า
อื ม
ใครไหนล่ะ เพิ่นมาหาเจ้าบ่หรือว่าอะไร ฮะ
<laughs> สบู่
ฮะ
สบู่อยู่ก็หัวกระดาน
ไผนะ
<laughs>
ฮะ
ลืมสบู่
ลืมสบู่
เออ
เอามีล่ะ ไปน้องใหญ่ไปเอา
ไปไหม
ลืมหอยก็หัวกระดาน
กระเจ้ากินแน่เนาะพุ่นกระเจ้าเดียวเบิ่งอยู่
เบ้ได้ล่ะไอ้สีอันนั้นค่ะสิไปเอาไว้ไว้เบ้ทั้ง
ขนมบ่ อ่านกระเจ้าไปเบิ่งได้ได้บัดนี้
ยังแล้วโอ้ไปเอาไว้ไว้
บ่ทันรถบัดนี้แล่นเด้อ
อืม
ดื่มขนม
ลืมขนมกับสบู่บ่
โดย
อืม
เหนื่อยเนาะอีละตักน้ำก็เลยคือว่าได้เพื่อสุขมาฮอดอีก
ทางน้องเพิ่นว่าอืม หากระดูกแต่ไข่ช้ำ
แม่น
บ่เมื่อยสิไปใช้เนาะ
โดย
เพื่อนเพิ่นนี่เมื่อยบ่บ่
<laughs> น้องมวยเมื่อยแล้วเนาะน้องมวย
หุ่นเราใหญ่เด้
ไหวแล้วล่ะว่าน้องมวย
น้องเพิ่นหน้าซีดเบิด
แต่ละเทื่อได้สละไผเป็นคนตักหึ
แต่ละเทื่อก็ ลางเทื่อก็แม่ตักลางเทื่อก็ไปตักนำกัน
อ
อืมืช่วยๆกัน
มช่วยกัน โอ้ยบาด อ่ะอีละมื้อนี้ก็ ของฝากของต้นเด้ออ่ะ
โดย
กินนม จะได้แข็งแรง
ขอบใจเด้อ
กินนมมาฝากมื้อนี้ ฝากนมมวยเพิ่นเพิ่นพี่น้องเอ้ย นมเด็กกระซอยบ่กินข้าวก็มีแห้งตัวนี้นะ
โดย
อืม เอาจังใดก็ทางเอ้ยก็สิได้อำลาพาจากหรือว่ากลับปะเด้อบัดนี้เด้อ
โด
เฮ็ดแรงเฮ็ดง่ายเฮ็ดกับข้าวกับน้ำรอถ่าแม่เจ้า
ย
เพิ่นมาจึงได้มีแห้งเด้ออีหล่ะเด้อ เออเบิ่งกับข้าวโอ้ยหอมตวดๆว่าซะ
<laughs>
ดีใจแล้วอ่ะดีกว่ามาเมื่อยๆว่า
หงเขาขึ้นเนาะ
อีหยังก็ยังบ่แล้วว่ะอีหยังก็ยังบ่เฮ็ดโอ้ยแม่ก็
อืม
ก็ธรรมดาของเพิ่นเป็นแม่ละเอ้ย
โดย
เออเพิ่นว่าหยังก็บ่ต้องถือสาเพิ่นเด้อ เออเพิ่นบอกเพิ่นสอนเฮาก็จื้อเอา
อืม
เออเพิ่นไปเวียกไปงานมาเมื่อยห้วยอยากกินข้าวหิวมันก็สิใช้อารมณ์จังน้อยแน่เนาะสาวบัว
<laughs> แม่น
อ่าเฮ็ดเตรียมไว้เบิ่งดูเดี๋ยวแม่ภูมิใจนำเจ้าเด้ วันนั้นเราโอ้ยน้องหมวยเป็นไข้แล้วอะใจเราอะ
อุกใจ
คือเราสิมีแฮงใจได้มันนี่เนาะอีละ อ่าน้องหมวยก็เศร้าไข้ได้อพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เอาจังไรก็ดีมกดีใจนำเด้อล่ะเด้อ
โด
ผู้ใดมื้อหน้ามื้อในผู้ใดสิมาเยี่ยมยามใหม่เด้อ
ย
แม่นแม่น
โดย
อ่า
อ่ะจังไรก็ชีวิตนี้สบายด
สบายด
สบายดีน้องหี
ี
ลาเนาะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวบัวก็แวะมาเยี่ยมมายามทางน้องเพิ่นคือเก่าเนาะก็มื้อนี้ก็เห็นทางน้องเพิ่นอาการดีขึ้นก็ถือว่าดีใจเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าจังใดก็ขอให้ทางน้องเพิ่น ให้ดีให้เซาเนี่ยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็บ่ให้อ่า เป็นไข้เจ็บอ่อนๆแอดๆขอให้หาย สิได้ไปโรงหำโรงเรียนเนาะวันจันทร์ ก็คือมื้ออื่นนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้ อ่าจังใดก็ ชาวบัวก็สิได้กลับก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อหน้ามื้อในพุ่นละสิแวะ เข้ามาเยี่ยมยามทางน้องเพิ่นคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ฝากติดตามสาวบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดี